สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง YouTube คำารณสวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์เครื่องมือหากินของคุณพ่อผมนะครับ ก็คืออุปกรณ์ทางการเกษตรของคุณพ่อผมที่หาเลี้ยงตัวผมและครอบครัวนะครับ มาจนผมเติบโตมาเป็นคำารณสวัสดีอย่างทุกวันนี้นะครับ มาดูกันเลยเห็นไหมอยู่ด้านหลังของผมนั่นเอง คือจริงๆแล้วทุกๆบ้านที่ทำนาก็อาจจะมีนะครับ แต่ครั้งนี้มันเป็นเหมือน คือจะเป็นความดีใจหรือเสียใจปนๆกันนะครับ เพราะว่าคุณพ่อมี โครงการว่าจะขาย รถไถแล้วก็อุปกรณ์การเกษตรนะครับ ผมก็เลยจะมาถ่ายคลิปนี้นะครับ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำแล้วก็จะมาแนะนำแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube คำารณสวัสดีนะครับ ได้รับชมกันด้วยว่าลูกชาวนาหรือเกษตรกรที่ทำนานั้นนะครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรอะไรบ้างนะครับ ที่จำเป็นโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับเพื่อนๆรถไถนาเป็นอุปกรณ์การเกษตรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี้อาจจะเก่านิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณพ่อผมซื้อมาน่าจะตอนที่ผมอยู่น่าจะมัธยมต้นนะครับ ตอนนี้ผมว่า เขามาอยู่กับคุณพ่อผมน่าจะ เกือบถึง20 ปีแล้วล่ะครับเพื่อนๆ ซึ่งคุณพ่อซื้อมือสองมานะครับ ตอนนั้นผมจำได้เลยคุณพ่อไปซื้อที่นครสวรรค์นะครับ ที่ตากฟ้า มันจะเป็นเครื่อง รถไถ นั่งขับKUBOTA 22 แรงครับเพื่อนๆเห็นว่าซึ่งสมัยก่อนภาคกลางอ่ะ ที่ทำนาเนี่ยใครที่ทำนาจะฮิตมากเลยรถไถรุ่นนี้ มันจะมีรุ่น 20 แรงและ 22 แรงนะครับ แต่ของคุณพ่อผมจะเป็นรุ่น 22 แรงนะครับ ซึ่งตอนไปซื้อเนี่ยมันจะอยู่เป็นลานกว้างๆเลยครับ ก็มีแต่ตัวเครื่องให้เราไปเลือกเอา เราก็หา ช่างหรือคนที่มีความรู้ด้านเครื่องยนต์เนี่ยไปเลือก ถ้าเกิดเอาตัวไหนเขาก็จะมาทำสีประกอบให้เราแล้วก็ขนกลับบ้าน รู้สึกว่าตอนนั้นคุณพ่อซื้อมาน่าจะมาสัก 90,000 เศษๆนี่แหละครับ ได้เฉพาะตัวเครื่องเนี่ยนะฮะตัวรถนะครับ อุปกรณ์อื่นๆยังไม่ได้ ก็ตอนนี้หลังจากที่ผมเรียนจบมาสักระยะหนึ่งได้ทำงานมีงานแล้วคุณพ่อก็หยุด การทำนาไป นาก็ให้เขาเช่านะครับ แล้วก็รถนี่ก็ถูกจอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มันก็ ฝุ่นเกาะแล้วก็พวกน้ำมันพวกซีลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมสภาพครับ จอดเฉยๆแต่สตาร์ทติดนะครับ เพราะเมื่อวานผมลองมาสตาร์ทกับคุณพ่อแล้ว ยังสตาร์ทติดอยู่แล้วตอนนี้คุณพ่อก็มาปรึกษาว่ามีโครงการว่าจะขาย เพราะว่า อนาคตถ้าผมกลับมาทำนาเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้วิธีจ้างเขาหรือ ซื้อใหม่อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แล้วผมยังไม่มาทำแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้ทำ พวก เครื่องยนต์หรือชิ้นส่วนต่างๆมันก็จะสึกหรอลงไปเรื่อยๆสู้ขายดีกว่านะครับ ก็มาดูเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องจากลากันแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ ซึ่งตอนอยู่มัธยมแล้วก็ตอนเรียนเทคนิคเนี่ยผมก็ได้ขับรถไถคันนี้นะครับไปช่วยพ่อย่ำนาไถนาขับไปคนละคันกับคุณพ่อเพราะว่าเราตอนไปนาเราจะใช้รถไถ2คันนะผมจะขับคันนี้คุณพ่อจะขับอีกคันนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดู ซึ่ง มีคนมาถามซื้อคุณพ่อหลายครั้งแล้วครับคุณพ่อไม่ได้ขายก็ครั้งนี้คงไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเริ่มสึกหรอเยอะครับ จอดทิ้งไว้นานๆมันก็เก่าลงเก่าลงเพื่อนๆดูดิ พวกยางเยิงอะไรก็ไม่ค่อยได้เติมลมครับมันก็เริ่มแบบ ยางอ่อน เกิด รั่วซึมได้นะครับเพื่อนๆดูดิ ด้านล่างก็มี เยิ้มของน้ำมันเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลอะไรเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สตาร์ทติดระบบอะไรต่างๆใช้งานได้ทุกอย่างนะครับแต่มันเก่านิดนึง และนี่ครับเป็น ที่พ่วงด้านหลังที่บ้านผมจะเรียกสาลี่หรือ ที่อื่นจะเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ คุณพ่อเอามาจากคุณปู่นะครับทีแรกมันจะเป็นของ รถเดินตามเพื่อนๆก็เห็นไหมรถเดินตามที่มันยาวๆแล้วคุณพ่อเขามาดัดแปลง ทำให้มันสั้นลงทีแรกชิ้นส่วนนี้ครับ มันจะยาวมากเป็นของรถเดินตามอ่ะ ก็คืออันนี้มาขอคุณปู่มาคุณปู่ให้มาแล้วก็ผมก็จำได้เลยไอ้ไม้พื้นเนี่ย ไม้พื้นนี่ผมก็เป็นคนติดตั้งกับคุณพ่อเอง ซึ่งก็บ้านๆเลยสีเสือไม่ได้ทำก็ใช้แบบบ้านๆประหยัดประหยัดด้านหลังนี่คือเอาไว้ขนอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆนะเช่นล้อเหล็กพวก ผานพวกขุบอะไรต่างๆแล้วก็ขนคนขนท่อวิทน้ำอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าเอาไปพ่นสีหน่อยก็แหลมเลยครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน อุปกรณ์ครบเลยนะครับที่คุณพ่อมีเนี่ยแต่ไม่มีเพียงอย่างเดียวคือไอ้ที่ตีดินน่ะคุณพ่อไม่ได้ใช้เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อใช้ไถอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าต้องการตี ดินนาไหนเนี่ยคุณพ่อจะจ้างเอาแล้วก็จะมา ใช้ขุบเอง คาดเองแล้วก็ยกล่องนู่นนี่นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า ต้องการที่จะใช้ตีดินเนี่ยคุณพ่อผมจะเลือกที่จะจ้างมากกว่าจะไม่ซื้อมาใส่เขาก็กลัวรถพังนะครับเพราะว่ารถมันก็ไม่ได้แรงอะไรถ้าเกิดมี เครื่องตีดินมาถ่วงตัวเครื่องอีกมันก็จะพังเร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณพ่อมีโครงการที่จะขายแล้ว เพื่อนๆที่ดูลองประเมินราคานะครับว่าคุณพ่อควรจะขายราคาเท่าไหร่นะครับครบชุดเลยนะ เนี่ยรวมตัวเครื่องที่เห็นแล้วก็เนี่ยไอสาลี่ด้วย เราขายคันใหญ่ไปแล้วจะเหลือคันนี้นะครับคันนี้จะ เก็บไว้ไม่ขายนะครับเพราะคันนี้เอาไว้ ขนของไปไว้วิทน้ำเข้าสวน ส้มโอ ไว้ขนของนู่นนี่นั่นขนฟางอะไรได้หมดนะเพราะว่าคันนี้มันจะเร็วกว่านะครับเวลา อยู่บนบกแต่ถ้าเกิดเป็นคันเมื่อกี้เนี่ยมันจะช้าแต่มันจะเร็วตอนอยู่ในนาซึ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เวลาไปนาเนี่ยเราจะขับไป2คันคุณพ่อจะขับคันนี้จะขนพวก อุปกรณ์นอนนาพวกท่อพวกนู่นนี่นั่นไปแต่คันนู้นที่ผมขับนะครับก็คือผมจะบรรทุกอุปกรณ์ที่จะไปไถนา ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ อุปกรณ์หนักเลย ที่ผมขับไปนะครับก็คือคันนู้นแบ่งกันคนละคันกับคุณพ่อนะครับเวลาไปนาด้วยกัน ต่อไปมาดูอุปกรณ์ อื่นๆนะครับที่ใช้ในการประกอบกับเครื่องยนต์หรือรถไถKUBOTA 22 แรงเครื่องสีส้มเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้เขาเรียกขุบครับคุณพ่อก็จะเก็บไว้ทุกชิ้นส่วนเลยยังไม่ได้ขายเลยแต่ก็อาจจะมีสนิม เกาะขึ้นบ้างตามอายุการใช้งานนะเพราะไม่ได้ใช้ก็เอาสังกะสีคลุมไว้ตั้งไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้คือเขาเรียกว่าขุบ แล้วก็นี่คาด นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ปิดฝาท้ายของสาลี่ แล้วก็นี่เป็นล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กก็ยังอยู่ จริงๆด้านล่างสนิมไม่ได้ขึ้นนะครับมันจะเอาก้อนหินวางไว้อยู่ ทุกอุปกรณ์ยังใช้ได้นะครับแต่ก็อาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งาน อุปกรณ์ครบๆเลยครับเพื่อนๆ และตัวนี้ก็เป็นตัวผานนะครับ ผานเอาไว้ไถนา คุณพ่อก็ซ่อนไว้ใต้ต้นไม้นะครับมีสังกะสีคลุม ก็ตามสภาพนะครับตามอายุการใช้งาน ก็มีสนิมบ้างอะไรบ้าง ต่อไปนะครับเราก็มาถามความรู้สึกของคุณพ่อบ้างครับ หลังจากที่ คุณพ่อมีโครงการที่จะปล่อยรถไถคันนี้ครับซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินคู่อกคู่ใจคุณพ่อเลยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็นึกๆก็เสียดายเหมือนกันเนี่ยแต่เอาไว้ก็ เราไม่ได้ใช้ไงก็เก่ามันอาจจะผุไปบ้างสนิมกินบ้าง สึกหรอไปบ้าง ก็นึกๆก็เสียดายเพราะทำ ใช้งานมา หลายปีแล้ว
ร่วม20ปีน่าจะได้นะพ่อเนาะ
ร่วม 20กว่าปีแต่หยุดมา 5-6 ปีแล้วที่ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้ ทำนามา20 ปีกว่าแล้วซื้อมาเนี่ย
คือคุ้มค่าจริงไม่เคยโกงเนาะ
คุ้มค่า ไม่เคยอะไรมันก็มีเสียบ้างนิดหน่อย
มีแบบ
เครื่องยังดี
เครื่องยังดีแต่ก็สึก
สตาร์ททีเดียวติดเลย
หรอตามกาลเวลา
ทำการเวลา
ก็ มีในใจไหมว่าจะขายเท่าไหร่คุณพ่อ ในใจ
ในใจจะขายสัก40,000
พร้อมอุปกรณ์ครบ
พร้อมครบ
แต่ถ้าเกิดว่าใคร เขาเรียกอะไรล่ะจะต่อรองอะไรก็มาคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะคือเราคิดกับคุณพ่อไว้ในใจแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองติดต่อคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปของผมก็ได้ หรือ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยเบอร์โทรของทั้งคุณพ่อและเบอร์โทรของผมใต้ล่างคลิปนี้เผื่อท่านใดสนใจก็สอบถามได้แต่จริงๆถ้าเกิดว่าคุณพ่อบอกขายคนแถวบ้านเนี่ยก็น่าจะ ไม่เหลือ <laughs> น่าจะไปค่อนข้างเร็วอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาไว้เป็นความทรงจำระหว่าง ผมคุณพ่อแล้วก็รถไถคันนี้นะครับเผื่อคุณพ่อ ปล่อยออกจริงๆครับ แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียเป็นความสนุกสนานของเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณพ่อขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ